ว้าย
เนื้อสดๆครับผม กินกับขี้เหล้าคือเก่า
บ่ทาเด้อ
เอาเลยบ่อาจารย์
ห่วย ไปทา
พี่น้องมาเด้อครับผม แซ่บๆ ซอยจุ๊นะครับผมพี่น้อง ได้เนื้อ <laughs> ได้เนื้อมาอย่างดีเลย เนื้อติดมัน ปาดสดๆโลด
ฉีกว่าได้ ยังเสือบ่ปาด
จัดเลยนี่ แจ่ว แจ่วอยู่นี่ครับผม แจ่วตัวๆ โซ่แจ่วนำแน่
สด สดอย่างเดียว หั่นไป อย่าตัวมาก
นี่
ปาด
เหงื่อแตกเลย
ถือว่าอะไรเนี่ยเจ้า
โอ้ย เฮ็ดเอาอีพอ
มาครับ มากินนำกันครับ
มาเด้อครับพี่น้อง ทางไกลทางไกล มากินซอยจุ๊ด้วยกัน แจ่วตัวๆ หั่นพอกินเนาะบิ๊กเนาะเฮา มา บิ๊ก เอา สองอ้ายน้องคือเก่าครับผม นี่ ตัว สดเด้ เฮ็ดสูตรสด
ว่ามันเนี้ย กินผู้เดียวก็ผัก กินผักได้หลายมันยิ่งใหญ่เลย
โคตรแซ่บ เสียดายไม่มีตับ เขาไม่ให้ตับ ตับเขาหมด เอามึง เอา มึงกินเบิดได้บ่เนี่ย
หวย บ่ได้ทา บ่ได้ของแซ่บ
เอา นี่ของแซ่บนี่ 30 กีบนี่ นี่พี่น้อง ใส่ลงไป ไผบ่กินกะบ่ต้องกิน
โอ้ อันนี้มันทีเด็ดเลยนะ ติดมันยำ
ติดมัน เขาเรียกว่า ตอนไปซื้อเขาคิดว่าเอามาให้ตั้ม
อ๋อ
เขาเลยบอกว่าตั้มชอบกินแบบนี้
อ๋อ มันเป็นส่วนนั่นตอน บักพร้าวตอน
ใช่
คันเสือกับเหนียว มันสิเหนียวแบบ
เหนียว ยำบ่ได้ เออ ถ้าเสือ
แต่คันเป็นเอิกบักพร้าวนี่มันสิแบบ
กรอบ
กรอบ กัดแล้วแบบกรึบไปเลย
ใช่ ผัก พันกับผัก ตอนนี้เวลาตี 1 ตี 2 นะ พี่น้อง นี่ ตอนนี้เวลาตี 1 ตี 2 นะครับ เดี๋ยวเนี่ยงามมาก
ใครไม่เห็นตีหนึ่งก็ขออภัยน้ำเด้อครับ
แต่ไม่ได้ลงดึกเหมือนเดิม ตรงเที่ยง
ต้องมีคนเจอตอนเที่ยงตีหนึ่งอ่ะ
ถ้าลงตีหนึ่ง เขานอนกัน เบิดหรอ30 กีบได้มาน้อยเดียว
แบ่งปันกัน
แบ่งปัน
มีหน่อยก็แบ่งปันกัน พัน
แบบนี้เลยจานหน่อยโอ้คำใหญ่
มักสดเด้อ มันบ่ถึงไหมอันเป็นอันจุจิ้มเดือ
ใช่ แจ่วเป็นอะไรแจ่ว บอกแล้ว
ตื่มมาเลย
ว้ายเฮ็ดเอา แบบ โคตรแซ่บ
บ่แบ่ง
แบ่งหน่อยแบ่งหน่อยแบ่งหน่อย
งงวะ
หยอกกันหยอกกันพี่น้องจะไปกินหลายเด้อมันก็โต๊ะผมเหมือนกันมันก็โต๊ะผมเหมือนกัน แซ่บๆครับผม
บ่เป็นคนมักกินผักหลายอ่ะ
อุ้ย นี่ น้องดูด้วยแจ่ว เบิ่ง
สิซอยก็ซอยเด้อ
กินกับคนหล่อ กินกับคนหล่อเนี่ย ยอดวิวแตกตัว
เป็นหยังมีคนว่าบิ๊กเป็นอ้ายเนาะ เขาไปเดี๋ยว
มึงไว้หนวดไง
หนาคือเมน ดูดิเขา
เขาว่ามึงไว้หนวดก็เลยเหมือนดูอายุเยอะกว่า โกนหนวดหน่อยดิ
พี่น้องกันจริงๆครับ ค่ายมันนำกัน ผมเกิดก่อน ผมเกิดก่อน
ลูกเมียนวล
ตะกี้รังแกแต่ผม
กูเมื่อนี่ถือร่างแกขึ้นมันตัวใหญ่กว่า สูมันบ่ได้
โอ้ย
เขาบอกว่า
ตำเนื้อ
บิ๊กลองกินแบบอันนี้ดูเขาให้กินแบบนี้กูไม่ได้พาดพิงถึงใครนะ กูเห็น
เอา
นั่นล่ะ อะไร
อหย่างวะไข่หลังอยู่ไหนอับลีบ่
ไข่หลัง เอาไข่หลังอยู่ไหนวะ
ไหนอะ
เจ็บแล้วไข่หลัง
โอ้ยเกิดดิมึนโว้ยเอ้า ก็ว่าอยู่มันคือว่ามีหยังวะ โอ้ยผีปอบเอ้ย
ไข่หลังเอาไว้ เอาไว้ใจเย็นไข่หลัง เดี๋ยวสลวดเดี๋ยวเอาไว้สลวดดิงบน้อย
ก็ว่าอยู่มันก็บ่มีหยังวะมันขาดหยังไปวะ
เย็นๆให้กินอยู่หรอก
ไอ้เขาว่าอะไรกินแบบไหนเอา
เขาบอกว่าเนี่ย มันจะหมด
เอาเบิ้งหยังมาเลย
เขาว่าให้กินกับ ใบมะกรูดนี่ไง
ไผผ้าเห็ด
พันใบมะกรูด
เอาวันหนึ่งดวงด้วยมีใบเดียวพร้อมมาได้เนี่ย
มีใบเดียวด้วย
เอาคนละเครื่องเนี่ยเดี๋ยวจะมักง่องปะนั่นเอา
กินกับใบมะกรูดเห็นคนเดียวกิน
ใคร
กูจุย
แต่ไม่จะบอกว่าใบมะกรูดเราซอยใส่นี่เหมือนกันเดี๋ยวบางที่เขาซอยเดี๋ยวมันจะหอม
ซอยอยู่ แต่ไม่ได้พาดพิงถึงแกนะเห็นแกกินแบบนี้ มันหอมบิ๊กลองพันดูเอาบิ๊กลองพันดูไม่เชื่อ
ไม่เคยพัน
พันดูมีใบมะกรูดเนี่ย ผมไม่ได้พะ อันนี้ถึงก็กินเหมือนแกนั่นแหละแต่พอกินมันหอมจริงๆ เหมือนแกกินส้มตำเอาใบมะกรูดมากินกับตำซั่วนะ
โอ้
หอม จริงๆมันหอม เห็นคนเดียวเนี่ยกิน ก็กินตามแกนะเราไม่ได้พูดแบบว่า
ก็แซ่บ
ลองดู
แต่ว่าจริงๆอ่ะเนี่ยเจียวเราจะซอยใบมะกรูดครับนี่บอกจะใส่เนี่ย
ใส่เหมือนกัน ใส่เหมือนกัน
ใบมะกรูดต้องซอยใส่แล้วเจียวบางคนบ่ใส่ป่อน
ใช่บางคน
ลืมบ่ลืมบ่หัว แต่เจียวถ้าสมมติจะให้อร่อยนี่ซอยใบมะกรูดลงไปด้วย
บางคนก็ใส่แค่หอมเปรย์ต้นหอม
เลยว่าอีกอย่าง
บางทีเห็นไหมบักสะระแหน่ นี่จับ
แต่
คนละคำเอา
ต้นมากกับเส้นตำมีตำเกิด
แต่มันขึ้นอยู่กับเนื้อเลยคันเนื้อบ่สดก็เรียบร้อยเนาะพี่เนาะ นี่คือไดมานี่ ตี 3ตี 4นี่ผมไปเอามาพี่น้อง
เนื้อสดก็ยังไงก็
ใช่
ได้แบบ number one อยู่แล้วอยู่ เอาสำหรับบิ๊กเดบวัน ที่จะสุดที่สุดคือดีต้องบีคันบีมันปลาแหลมเนี่ยมันที่สุดยอดเลยบีแบบบีสดนะ
ไม่ได้ขมธรรมดาเนาะ
มันจะขมติดหวานออกมาด้วย เนื้อไผ่ในคอเดินมันขาย
แซ่บ แซ่บอีหลีพี่น้อง ใครบ่กินกะขออภัยนำละ อร่อยเนาะ ถ้าไม่มีตัวนี้มันยิ่ง ตัวนี้มันเพิ่มความอร่อยเนาะ
แม่น
ดับคาว
แต่จริงๆ ต้องกินแบบเป็นช็อต
สีขาว
ลองคอ
แต่สีขาวมันแห้งโพด เข้าใจบ่
เราก็กินเนาะ
กินอยู่แต่แบบว่า พอเราได้กินตัวนี้แล้วมันก็
ใช่ ใช่ ใช่
ใช่ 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 ขอบคุณหลายๆ นะครับ พี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ ใครไม่กินก็ปอนกับบิ๊กก็ขออภัยด้วยนะครับ อีสานบ้านเฮาก็กินแนวนี้แหละ แบบว่าคันได้มาเจอกันมันก็กินแนวนี้แหละพี่น้องครับผม บ่ต้องว่าบ่ต้องหยังเด้อพี่น้อง แซ่บๆ มาปอนกับบิ๊ก ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอนด้วย แล้วก็ช่องใหม่ของบิ๊ก ช่องอะไรนะ
บิ๊กใหญ่
บิ๊กใหญ่ พิมพ์เข้าไปบิ๊กใหญ่เด้อ เดี๋ยวพี่น้อง
เดี๋ยวไปเบิ่งเถอะครับ มันไร้สาระ มันมีหยังดอก
ช่องกำลังเปิดใหม่นะครับ ช่องของบิ๊กนะครับผม เดี๋ยวผมจะแชร์ให้เบิ่ง ตอนนี้กำลังเฮ็ดคอนเทนต์ เป็นช่องคอนเทนต์ ช่องสนุก เป็นช่องที่แบบว่าจะได้เห็นบทบาทการตลกเนาะบิ๊กเนาะ แบบว่าตลก
ไม่ได้มานั่ง
ไม่ได้มานั่งกินหรือว่าอะไรนะ คือแบบม่วนนะ ได้เห็นตัวตนของพวกผมอีกหลายเนาะบิ๊กเนาะ
แม่น
ช่องนี้คือเป็นพิมพ์เข้าไปโลด บิ๊กใหญ่ บิ๊กหำใหญ่บ่
ว่า
โอเคครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม ไปแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ